เทวามนุสสาจะมังคลานิอเจนตยุงอากังขมานาโสตานัง
วิชโยโหหิชยานสุจยม คะเลอปลาจิตปาลัง บัตเวโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมตติสุนาคาต สุมังคลังสุปะพาตัง สุกันโนสุมหุตโตจะสุเยทังพรหมจาริสุปทาขินางกาย วาจากรรมังปทาขินางปทาขิน มโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาป ขินานิกตวานลพันตาเทปทาขิเนภวตุสัพพมังค ลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา พนตตาโสทีมภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลางวตา นิมนต์ครับนิมนต์ครับเชิญครับเชิญครับ
พี่ปุ้ยใส่นี่เลยสองน้องใส่ด้วย
โอ้ยเปียกหมดเลย เดี๋ยวกูยิ้วทำพระเจ้ามาใส่
รับภูเขาไปหลายลูกเลยเดี๋ยวมาถ่ายนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เลยแล้วก็เลยอะไร เอาเร็วเร็วพี่เอาเร็วเร็ว พี่จับไว้เลยพี่จับไว้ ไปแล้วพี่ครับครับไม่บิ๊กมา ไม่บิ๊กมาครับ ท่านลุยผมก็ลุย ท่านลุยผมก็ลุย แกลุยไง แกลุย ท่านลุยผมก็ลุย พี่บิ๊กมา มาแล้วเลยก็เลย ได้ไหมได้ได้ได้ ระวังครับระวังที่หน้าครับร่มครับร่มระวังครับ
ไปอาบน้ำใหม่ได้นะเออ เอาแมสมาด้วยเหรอ
โอ้โหเท่มากเลยนะ มันเลิกล้มไม่คุ้ม
ใส่ตาแล้ว
ได้มาแล้ว หมดแล้ว กูยื่นเลยขึ้นไปข้างบนก็ไม่
เดี๋ยวขึ้นไปเปลี่ยนนะ
โอ้ยโค้ชเชื่อกูว่าใครแดกแน่คืนนี้
เออไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาพี่กูไอ้ไอ้บนหัวแม่งดอกไม้
ไม่ลง
โอ้ยแม่
เดียวกัน
พ่อเราเริ่มขึ้นตาแล้วหลวงพ่อนะ ไม่คุ้มนะหลวงพ่อนะ